กันจะไปถ่ายได้ไง
<laughs> ต่อนะครับ มีที่หลบภัยของเปรี้ยวครับกับพ่อใน <laughs> เบิ่งดีมากเลย
นี่คือที่หลบภัยของเจ้านมเปรี้ยวนะฮะ ถ้าเกิดเจอนิกกี้มันจะวิ่งขึ้นมาอัตโนมัติเลยวันนั้นอ่ะ
เนาะ
วิ่งขึ้นเองเลย
เช้านั้นใช่ไหม
อันนี้มันเห็นผมยืนอยู่ตรงนั้นมันก็ไปหลับไปไปหลบหลังผม
ก็ไปไปข้างหลัง
<laughs> เออมันก็รู้ดีนะ
มันรู้นะคนไหนปกป้องมันได้
แจ็คสีแลนมายังดอกคุณชายนั่นไปเซย
อะ แต่ ไอเนี้ยพอนิกกี้พาลุยมันก็ลุยนะเนี่ยไอเนี้ย
พอเมื่อกี้ไม่ลุยก็ไม่ลุย
เออ ผมก็ยังงงอยู่ไอ้นี่สรุปมันจะอยู่ข้างไหนวะเนี่ย
ไม่เลือกข้างไง
ไม่เลือกข้างเลยอันนี้
อยู่ได้หมดเลย
ถ้าเกิดนิกกี้ชวน
จน
จะจัดเหมือนกันก็ลุย
สี่อ่า
มันเป็น มันเป็นสอง
เออ มันเป็นนกสองหัว
นี่กี่
เออเออผมไม่อยากจะพูดคำนั้นนะ
เลย
หมาพี่หอม
เป็นหมาสองหัวเลยนี่
เอ้ยเราก็พยายามเว้นคำนั้นอยู่อาจัดไปแล้วก็สรุปก็คือนกสองหัวนั่นแหละ
หมาสองหัว
เออ อันนี้หมาสองหัว
หมาสองหัว
นะเป็นพวกไอ้นิกกี้พอมาอย่างนี้มันก็เล่นด้วยกันได้
แต่พอพอไม่มีนิกกี้ก็เป็นเพื่อนก็เล่นกับเปรี้ยว
เออ
อืมไอ้นิกกี้พาเฮ้ยลุยลุยไอ้ก็ลุยเหมือนกันไอ้นั่น
ก็ลุยตาม
แต่นี่จะห้ามนะบอกว่าเพื่อนผมเพื่อนผมนะ
เออไม่เลย ไม่ได้เดี๋ยวนิกกี้ไล่ออกจากกลุ่มไง
เหลือตัวเดียวที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเป็นห้าตัว
นะเอาสำหรับคลิปนี้
เพราะมันน่า
ขอบคุณ
นะฮะ
จะเข้ากลุ่มมัน
ค่ะ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ได้นะ
ก็
สวัสดีครับผม
ยังไง
ปล่อยให้มันปล่อยให้มันกัดกันเลยดีไหม
มันจะได้เข้ากลุ่ม
มันจะได้เข้ากลุ่มได้
เอาเขากัดหลายครั้งแล้ว
นะ
กัดหลายครั้งแล้ว ผมเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมที่มันกัดเมื่อวานมั้ง
แสดงว่า
เออใช่กัดทุกวันกัดเรื่อย
ชะตาชะตาไม่ถูกกันกับไอ้เปรี้ยวจริงนะ
อืม
นี่ไงขาผมยังถลอกไม่หายอยู่เลยเนี่ย
วันไหน
เมื่อวานเมื่อวาน
วันที่ที่หลบที่ช่วยโอ้ย
เออ
โอ้ยมันเกี่ยวมา
มันไม่ร้องก็ทำให้มันร้อง
มันเกี่ยวมันมัน
มันเที่ยวก็ดูเวลาด้วยเพื่อนฝูงก็ไลฟ์สดอยู่
ชอบเดินสายตูด มันชอบเดินใส่ตูดไอ้เปรี้ยว
มานินมามา
เปรี้ยวเดินใส่ตูดนั่นน่ะมึง เดินใส่ตูด
ตอนนี้ลุงก็กำลังช่วย เพื่อนพี่ฮันนี่ทำบ้านนะคะ
มันมองซ้ายมองขวานะ
จากบ้านกระโจมของพี่ฮันนี่นะคะ
นะ
ก็จะเป็น
นะลูกเจ้ามันมองซ้ายมองขวานะ
ก็จะเป็นการทำหลาเสาและหลังคาใหม่ เอาเสาบ้านมาจากบ้านลุงนะคะแล้วก็เอาไม้
ใส่ย่างใส่ย่าง ใส่ย่างใส่ด้าน
เอาไม้มา มาซื้อมานะคะ ไม้ยูคาลิปตัส แล้วก็สังกะสีก็เอามาจากบ้านลุง
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง
บ้านพี่ฮันนี่อยู่ทางสวนยาง สวนยาง ฝั่งด้านกาแฟกกอกนะคะ มันเฝ้าบ้านดีๆเข้าไปเมื่อกี้นี่ เอากินหญ้าเปรี้ยวกินหญ้า ทางโน้นลุงกินลิโพ ลุงกินลิโพวิตันนะ ทางนี้เปรี้ยวกินหญ้า มันเฝ้าบ้านดีๆเข้าไปเอามันไว้บ้านก็ได้นะ ไม่ต้องเอามันมาก็ได้หลบ
อืม
หลบมาเอามันไว้บ้าน
แต่มันไว้บ้านนั่นแหละ
อ่ามันเฝ้าบ้านรอไม่ต้องเอามันมา
ลองมันรื้อบ้านกันแล้วกัน
อืม
มันไม่รื้อใช่ไหม
โอ้ยมันกัดกระจุยเลยตอนอยู่กับพี่ยาย่านะ
น่ะ
กัดทุกอย่าง
นั่นแหละ
แต่มันอยู่ข้างล่างมันขึ้นข้างบนยังไม่เป็น มันยังไม่กล้าขึ้นข้างบนปะปะ
มันต้องโดนตี
ปะเปรี้ยวปะกลับบ้านลูกปะมามาปะแม่พากลับบ้านปะ
เปรี้ยวนอนตี
กลับบ้านเราบังพี่พินิก อยู่ในบ้านก่อนเขาออกมามั้ง
สองนี่ห้าสิบแบบหลังคาเก่า
เจ้าเห็นไลฟ์สดค่อยไหม ค่อยตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ที่ไหนไม่รู้ อยู่กับแม่ถินดูให้ค่อยหน่อยเด้อฝากไว้กับแม่ถิน มามามาเปรี้ยวมา มาเร็วมามา ก็จะเอาชีวิตเปรี้ยวไปมัดไว้ก่อน โอเคนะคะสำหรับหลังนี้ก็เป็นบ้านคุณอ๋อค่ะหลังที่สองคุณอ๋อจะทำไว้เผื่อลูกๆนะคะ
ทุกวันนี้นอนกับมอดใช่ไหม
มีเพื่อนเป็นมอดเลย
เอาลื้อเลย คำถามเขาแล้วเจ้าของเขา เอาไปพี่ออกกินมาแกเหนื่อย
ลื้อแล้วง่ายแหละเนี่ย
แกเหนื่อยแกทำงานเหนื่อยสงสารแก คนรวยไม่มีกับข้าวกิน
ทำไมพูดแบบนั้นมาทำแบบนี้ไหมมามากินข้าวกันมา เอาเที่ยงแล้วมา
เอาขึ้นบ้านใหม่เลยนะไป
ขึ้นมาใหม่เร็ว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 
งั้นสรุปคือลื้อนะพี่เนาะ รื้อเนาะ ไม่ถ้าว่าอยู่กับมอดแล้วก็เอาลื้อออกดีกว่า
มอดผมเข้าไปอยู่กินก็มอดมอดเต็มเลย
อยู่ได้ยังไงมอดอ่ะ
มอดจังไร
คุณอ๋อก็จะทานข้าวเที่ยงนะคะ
เอามาจากไหนกันเนี่ย
เป็นส้มตำ อ่า
ขออนุญาต
มาละ
มา
หมดแล้วครับ
อ่าเปียนี่เอาเสบียงมาค่ะ
ขออนุญาตนะเนี่ย ไม้ประดับมาปลูก
ลงอยู่ตรง
พอแล้ว
ต่อไปเป็นเวลาทานข้าวเที่ยงนะคะ
ไม่ต้องขอนะต้องขอนะขอไม่ได้นะ
แล้วก็ลุ้น หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จก็คงจะเป็นการรื้อ
ไม่อนุญาตนะ
หรือว่าหรือหรือบ้านเพียนี่ทำใหม่นะคะ เพื่อ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากลุงพล นำวัสดุ ที่มีอยู่ในบ้านนะคะมามอบให้ลุง
ขออนุญาตนะ
ให้พี่ฮันนี่พี่ฮันนี่ค่ะ
บาปเนี่ย เออ เนี่ยบาปเป็นลูกโรยต้องขออนุญาตผมเด้อ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องของน้องเปรี้ยวด้วยค่ะ จะพาไปนอนแล้วค่ะจะไปผูกไว้ละ ไปไปนอน ไปนอนไปนอน ครับ